สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกโมงเช้าครับ สรุปสั้นๆเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้า พฤษภาคมมีอะไร เป็นเงินช่วยผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ ร้อยบาท ห้าสิบ บาทเข้าบัตร แล้วก็เป็นเงินผู้สูงอายุ ของเดือนมีนาคม หกห้า ครับ เพราะว่าเงินผู้สูงอายุรายการนี้ของเดือนตุลาคม หกสี่ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า เขาจ่ายเข้าบัตรไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ครั้งนี้ สิบห้า พฤษภาคมจึงเป็นเงิน ร้อยบาท ห้าสิบ บาท ของผู้สูงอายุของเดือนมีนาคม หกห้า ครับ กดเงินสดได้นะครับ นี่คือรายการเงินเข้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะมีคนได้เงินเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือผู้อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า กลุ่มนี้ยังไม่เคยได้เงินมาก่อน ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนกุมภาพันธ์ จะได้เงิน ร้อยบาท ห้าสิบ บาทเข้าบัตรตามเกณฑ์ เป็นครั้งแรก สิบห้า พฤษภา ซึ่งเป็นเงินของเดือนมีนาคม หกห้า นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่จะยังไม่ได้เงินนี้แม้จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอายุครบ หกสิบ ปีแล้วก็ยังไม่ได้ก็คือผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนมีนา หกห้า ผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนเมษา หกห้า ผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนพฤษภาคม หกห้า สาเหตุเพราะว่า เวลาเขาจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุนั้นเขาจะไม่จ่ายเงินให้ เดือนที่มีอายุครบ หกสิบ ปี หากมีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนใด จะได้รับเงินเดือนแรกคือเดือนถัดจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปี ซึ่ง วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เขาจ่ายเงินผู้สูงอายุของเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนมีนาเมษาพฤษภาจะได้รับเงินเดือนแรกก็ผู้อายุ หกสิบ ปีของเดือนมีนานี่ ผู้อายุ หกสิบ ปีในเดือนมีนาเนี่ยจะได้รับเงินเดือนแรกก็คือเงินสูงอายุของเดือนเมษา จ่ายยังไม่ถึงนะครับ ผู้อายุ หกสิบ ปีในเดือนเมษาจะได้รับเงิน ห้าสิบ บาท ร้อย บาทเดือนแรกก็คือเงินผู้สูงอายุของเดือนพฤษภา ก็ยังจ่ายไม่ถึงนะครับ แล้วก็ผู้อายุครบ หกสิบ ปีในเดือนพฤษภาจะได้รับเงิน ห้าสิบ บาท ร้อย บาทเดือนแรกก็คือเงินผู้สูงอายุของเดือนมิถุนา ก็ยังจ่ายไม่ถึง ก็รอรอบจ่ายถึงจึงจะได้รับนะครับเพราะวันที่ สิบห้าเนี่ยเขายังจ่ายเงินของผู้สูงอายุ ร้อย บาท ห้าสิบ บาทของเดือนมีนา นะครับยังไม่ถึงรอบที่จะได้รับ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีในเดือนมีนาเมษาพฤษภารอรับในรอบต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ